วันที่ 2 มิถุนายน 2566 นายแพทย์ยุทธนา วรรณพงษ์กลาง นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เยี่ยมให้กำลังใจแก่เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลบางบาลและสำนักงานสาธารณสุขอำเภอบางบาล ในการปฏิบัติหน้าที่ให้บริการฉีดวัคซีนคู่สู้หน้าฝน วัคซีนป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่ และวัคซีนป้องกันโรคโควิด -19 ให้แก่ประชาชนในพื้นที่อำเภอบางบาล ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอบางบาล อำเภอบางบาล จังหวัดพระนครศรีอยุธยา